เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าโอ้โหลงคลิป10นาทีเนี่ยแม่งใช้เวลาอัพโหลดประมาณ 2-3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าผมกลับมาที่สมุทรปราการเนาะเหมือนที่บอกไปนะฮะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ลงคลิปทำไมถึงลงคลิปแบบว่าช้าจังน้อยจังอะไรเงี้ยมันใช้เวลานานจริงๆครับเพราะว่าผมปล่อยเน็ตจากมือถือเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยช้านิดหน่อยยังไงต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนะครับผมที่ จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ ปรารถนาดวงดาวเนาะกิจที่อัปเดตมาในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตกิจสั่งการใต้หล้าของเมื่อวานด้วยก็แล้วกันเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้อัปเดตกิจกรรมสั่งการใต้หล้าเลยเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผมแอดไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้านะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะฮะทักไปที่เพจ Powerpay นะครับผมกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกมเลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติมเลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมาจะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วเป็นประจำก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับผมแพ็กเกจณปัจจุบัน 3,000 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะครับผมแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเท่านั้นนะครับเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกตี 1ตี 2ตี 3ใครยังไม่หลับไม่นอนก็สามารถไปจัดกับ Powerpay ได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง Powerpay มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตทางด้านของกิจกรรมสั่งการใต้หล้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้อัปเดตมาให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมนะ สำหรับกิจกรรมสั่งการใต้หล้าเนี่ยจะมีอัปเดตเข้ามานะครับผมยินดีนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะว่าทางด้านของนี่ครับผม นี่เลยนะฮะเป็นทางด้านของ ศาสตราวุธนะครับผมนะเจน4เลือก1นั่นเองอันนี้เนี่ยผมได้ทำการเลือกทางด้านของ น้ำเต้าหงไฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแล้วก็ตอนติดอันดับประจำเซิร์ฟเนี่ย1 2 3เนี่ยอันนี้คือผมเติมน้อยมากเลยนะเพราะว่าผมเอาไปลงทางด้านของเกมถังซานใหม่กับเกมคาบานเนาะเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่นะฮะช่วงนี้ก็คือจะมาอัปเดตอย่างเดียวเลยยังไงถ้าเกิดว่าไม่ได้เติมหนักหนาเนี่ยก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าผมจะไปรอเติมกิจปีกนะครับผมนะกิจปีกลุงเพลิงทีเดียวเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม สำหรับที่ติดกิจมาเนาะมันได้เหรียญมา300นะครับผมได้ทำการเอาไปแลกทางด้านของนี่ฮะ น้ำเต้าหงไฟอันนี้เลยนะครับผมแลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่ผมได้ทำการแลกมานั่นก็คือนี่เลยฮะ ตัวรุ้งนะครับผมนะเจน4นะครับผมนะ4เลือก1นั่นเองก็คือมันเลือกได้16ตัวนั่นแหละผมได้ทำการเลือกทางด้านของจักรพรรดิโจผีนะฮะอัปเดตขึ้นเป็น4ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วส่วนของอย่างอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะส่วนใครที่ขาดกลศึกสีรุ้งนะผมแนะนำให้เพื่อนๆเลือกกลศึกสีรุ้งก่อนนะครับผมเพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆหลังจากที่ผมใส่กลศึกสีรุ้ง2อันเนี่ย มันทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันถึกแล้วก็มันตีแรงขึ้นเยอะจริงๆนะฮะส่วนใครที่จะ ไม่รู้จะแลกอะไรแล้วเนาะไอเหรียญพลสีทองเนี่ยแนะนำว่าให้ดองเก็บไว้ก่อนกิจกรรมวันข้างหน้ามันก็ยังจำเป็นที่ต้องใช้อยู่แล้วก็จะมีของอัปเดตเข้ามาเยอะกว่าเดิมอย่างเช่น ตอนนี้นะครับผมสัตว์เทพรุ้งเนี่ยมันเป็น3เลือก1เนาะเดี๋ยวอนาคตข้างหน้ามันก็จะมีขุนนางสวรรค์หรือว่าวัวไฟเนี่ยอัปเดตเข้ามานะฮะมันก็จะกลายเป็น4เลือก1นั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะแลกอะไรก็แนะนำให้เก็บสะสมเหรียญพลทองไว้ก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกอันนึงนะครับผมที่แนะนำให้เก็บไว้ก็คือนี่ครับผม กลศึกสีรุ้งเนี่ยมันเป็น2เลือก1เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะอัปเดตเข้ามาเป็น4เลือก1ก็คือไอตัวมัจฉาย่ำคลื่นอะไรพวกนั้นนะครับผมมันจะอัปเดตเข้ามาเนาะส่วนอันเนี้ยก็เดี๋ยวรอเจน5นะฮะเข้าทางด้านของ ตู้รุ้งนะครับผมหลายๆรอบก่อนมันก็จะเอามาลงในกิจธงเช่นกันนะฮะไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชมหลายๆอันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันออกกิจกรรมไปแล้วยังไงแม่งมาอยู่ในกิจธงหมดนะฮะหลายๆอย่างมาอยู่ในกิจธงหมดเลยนะฮะ เนี่ยของอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะเหมือนเดิมเลยของที่ใช้ตำลึงทองซื้อก็เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมที่แบบ ไม่ได้เล่นเลยย้ายเกมเล่นแล้วก็เลิกเล่นไปแล้วเวลาเขากลับมาดูเขาจะได้รู้ว่าตอนนี้เกมบันทึกลับสามก๊กเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วเนาะสำหรับแพทณปัจจุบันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของนี่ครับผมกิจกรรมปรารถนาดวงดาวนะฮะที่อัปเดตมาในวันนี้นะครับผม มันจะมีให้เลือกเนี่ย6แบบด้วยกันนะครับผมก็คือจักรพรรดิเนาะก็คือตัวรุ้งเจน4นั่นแหละนะฮะแล้วก็มีขุนนางสวรรค์ไฟโลกันนะครับผมหรือว่า วัวไฟที่ เป็นสัตว์เทพรุ้งเจนล่าสุดนั่นเองนะฮะที่อัปเดตเข้ามาเนาะแล้วก็น้ำเต้านะฮะน้ำเต้าหงไฟนั่นเองอันนี้คือเราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ที่ผมจะเลือกก็คือผมจะเลือกทางด้านของจักรพรรดิโจผีนะฮะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงไม่เอาอย่างอื่นอย่างอื่นมันคุ้มกว่าไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย หลายๆคนน่ะเขาอาจจะเลือกแบบนั้นก็จริงแต่ผมเนี่ยเลือกแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วก็เวลาพลังลบเท่ากันของสวมใส่เท่ากันอะไรเงี้ยประสิทธิภาพมันเห็นผลกว่าเนาะเหมือนที่ผมเอาไปลง PVP Arena อะไรต่างๆเนี้ยคือมันเห็นผลกว่าแต่หลังๆเนี่ย สาเหตุที่เราสู้คนอื่นเขาไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เติมมาหลายเดือนแล้วด้วยสำหรับเกมบันทึกลับสามก๊กเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ทางด้านของกลศึกสี สีรุ้งนะครับผมไอ้พวกมัจฉาย่ำคลื่นอะไรพวกเนี้ยคือเราก็ไม่มีด้วยเพราะฉะนั้นมันจะสู้กับเขาลำบาก ทางด้านของน้ำเต้าหงไฟเนี่ยเราก็เพิ่งได้มาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะสู้ยากนิดนึงเนาะอันที่2ที่ผมเลือกมาก็เหมือนเดิมเลยครับผมจะเลือกทางด้านของ หีบกลศึกสีรุ้งเหมือนเดิมเลยเพราะว่ามันหายากแล้วก็มันแพงด้วยถ้าเพื่อนๆจะไปแลกทางด้านของกิจสั่งการใต้ล่าเนี่ยเพื่อนๆลองมาสังเกตดูนะฮะ ใช้25เหรียญพลทองนะในการที่จะ แลกมาได้5เศษนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเก็บยันลูกโตอ่ะท่านผู้ชมกว่าจะครบ100เศษนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำให้เลือกกลศึกสีรุ้งไปก่อนเลยสำหรับอันที่2ถามว่าทำไมถึงให้เลือกกลศึกสีรุ้งนะฮะเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องเอามาอัปเกรดนะครับผมนะอัพตรงนี้เลย วิจัยนะครับผม วิจัยเสร็จแล้ว อยู่ไหนว่านี่เห็นไหมมันจะใช้อันซ้ำเพื่อที่จะอัพจากขั้น2ไปเป็นขั้น3เพื่อนๆต้องใช้กลศึกสีรุ้งเนี่ยในการอัปเดตนะครับผมนะใช้1อันพอขั้นมันสูงขึ้นมันก็จะใช้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้อง สะสมหรือว่าแลกเนี่ยให้มันได้เยอะที่สุดนะฮะส่วนสมุดเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเราสามารถหาได้จากรายวันได้อยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวอัปเดตอันนี้ให้ดูเลยดีกว่านี่4ดาวแล้วนะครับผมสำหรับจักรพรรดิโจผีเนาะแล้วก็แปลงลุงเนี่ยมีอยู่45เศษละถ้าเกิดว่าเก็บครบ180เนี่ยก็จะขึ้น5ดาวแล้วนะฮะสำหรับจักรพรรดิโจผีเนาะเอาให้มันตันเป็นตัวๆไปนะฮะส่วนทางด้านของ น้ำเต้าหงไฟเนี่ยผมเอามาใส่ให้ทางด้านของ ไอตัวโจเฮานะฮะถามว่าถึงมาทำไมถึงเอามาใส่ให้ตัวนี้เพราะว่าโจเฮาเนี่ยแม่งตายก่อนเพื่อนเลยนะครับผมตลอดเลยเพราะว่ามันยืนอยู่ข้างหน้าไงเนี่ยมันยืนอยู่ตรงเนี้ยโดนวัว stun นะครับผมโดนเพื่อนฝั่งตรงข้ามตียิ่ง gen หลังๆเนี่ยโอ้โห damage แม่งสุดจัดจริงๆนะเพราะฉะนั้นแม่งยืนไม่ไหว พอโจเฮามันตายปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นไข่เนาะไข่นกฟินิกซ์อะไรเงี้ยแล้วมันจะเกิดมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะมันจะทำให้โจเฮาเนี่ยออกในประเทศได้รัวๆนั่นเองนะตัวของผมเนี่ยมันไม่ใช่ตัว damage จัดจ้านนะทีมนี้นะที่ผมใช้อยู่มันเป็นทีมที่เน้นยืนนานๆตัวที่เป็น damage ของผมเนี่ยจะมีอยู่แค่2ตัวก็คือเคาทูกับเตียวเลี้ยวเนาะถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาเล่นเนี่ย ไปเล่นก๊กอื่นที่ไม่ใช่วุยก๊กนะ ตัว damage จะมีประมาณ 3-4 ตัวเพราะฉะนั้นไปตีทางด้านของ ไอตัวอสูรนะครับผม ที่มันเป็นกิจกรรม ตีไปแล้ว4 ทุ่มมาได้เพชรเยอะๆอะไรนั่นอ่ะ คือ damage ผมแม่งจะน้อยมากนะครับผมนะคนพลังลบแบบน้อยกว่าผมอ่ะแม่ง damage ยังทำได้สูงกว่าผมเลยคนที่แบบว่า พลังลบ600,000อะไรเงี้ย500,000 600,000อะไรเงี้ยคือเขายังตี damage ได้เยอะกว่าเพราะว่าตัวเรามันเป็นตัวเนรเทศเนาะไอตัวโจโฉก็เป็นตัวแช่โจเฮาก็เป็นเนรเทศโจผีก็เป็นตัวทางด้านของเอาโซ่ล็อกไว้พัฒนาการอะไรเงี้ยนะฮะส่วนลี่หลิงฉีก็เป็นตัว damage ก็จริงแต่หลังๆตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะว่า เอามาสร้างโล่แทนนะฮะก็ต้องรอเขาทูเอามาเปลี่ยนเนาะตอนนี้ก็ใช้ลี่หลิงฉีไปก่อนนะฮะเดี๋ยวได้เขาทูมาก็จะเอามาลงทีมให้มันครบวุยก๊กครบเซตเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูปรารถนาดวงดาวดีกว่าเกินมาเยอะแล้วนะฮะอันที่2นี่เอาเป็น หีบกลศึกเนาะ2เลือก1นะฮะ อันที่3อันที่4อันที่5เนี่ยผมเอาเป็น ทางด้านของอันนี้หมดเลยนะฮะขุนนางสวรรค์ไฟโลกันหมดเลยตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 58/100 แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมาให้เลือกแบบเนี้ย อีกไม่นานนะครับผมเข้าตู้รุ้งแน่นอนสำหรับใครที่รอเนี่ย ไม่อยากดองทางด้านของลูกเต๋าไว้เยอะเนาะอยากจะสุ่มในกิจนั้นเลยเนี่ยผมแนะนำว่าให้แลก ขุนนางสวรรค์ไฟโลกันเอาไว้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปสุ่มลูกเต๋า30ลูกอะไรเงี้ยมันขาดแค่ไม่กี่เศษเพื่อนๆก็จะได้แบบเปิดขุนนางสวรรค์ไปได้เลยนะฮะถามว่าทำไมผมถึงไม่เลือกทางด้านของน้ำเต้าหงไฟเนาะตรงนี้เนาะเพราะว่าผมเนี่ยเลือกมาแล้วแล้วก็เปิดทางด้านของน้ำเต้าหงไฟไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเราจะอัพดาวเนี่ยมันไม่คุ้มไงนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเปิด status ใหม่มันจะคุ้มกว่าแต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทางด้านของน้ำเต้านะรอบนี้ผมก็ยังจะเอาน้ำเต้าอยู่นะฮะแต่ตอนนี้คือมันได้มาแล้วเนาะถ้าเราจะไปอัพดาวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวรอไป อัพดาวทางด้านของสั่งการใต้ล่ารอบหน้าจะดีกว่านะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของแพ็กเกจนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาเนาะว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะฮะ อ๋อก็จะมีทางด้านของนี่ครับผมเป็นทางด้านของ กลศึกเนาะ4เลือก1เลยนะฮะอันนี้ก็คือโอเคถือว่าดีเลยนะเป็นมัจฉาย่ำคลื่นแล้วก็ทางด้านของนี่ฮะเมคาเก้าสวรรค์นะฮะ ที่อัปเดตเข้ามาเนาะมีให้เลือก3ช่องเหมือนเดิมนะ ช่องแรกก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกอะไรที่หายากที่สุดก็ นี่ครับผมกลศึกเหมือนเดิมนะอันที่2ก็น่าจะเป็นทางด้านของอุ้ยอันนี้ไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่วะ โอ้อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ท่านผู้ชมข้างในมันมีให้เลือก ประมาณ5แบบเนาะอันนี้ถือว่าโอเคเพราะว่าอันนี้สามารถหาได้ ปีจากรายวันนะฮะเดี๋ยวเอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตำลึงทองประมาณนี้แพ็กเกจเนี้ยมันซื้อได้ทุกวันนะวันละครั้งนะท่านผู้ชมนะแนะนำให้ซื้อแบบนี้ดีกว่ามัน149บาทเห็นไหมได้โคมไฟมา10อันเท่ากันส่วนของอย่างอื่นเนี่ยเหมือนของแถมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาซื้อด้านล่างเนี่ยเห็นไหม149บาทเท่ากันเลยนะได้โคมไฟ10อันเท่ากันแต่ว่าเราจะไม่ได้ทางด้านของของแถมนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหไม่คุ้มอย่างยิ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูอันสุดท้ายเนาะแพ็กเกจใหญ่สุด 3,000 บาทนะฮะ จะได้เป็นทางด้านของนี่ครับผม20นะ20เศษอันนี้ได้อย่างละ40เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเอากลศึกเหมือนเดิมนะฮะกลศึกนี่คุ้มที่สุดละ อันนี้ก็เอาเป็นอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นตำลึงทองกับ ทางด้านของ หีบเลือกทรัพยากรนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบมาเล่นใหม่เนาะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอาทางด้านของอันนี้จะคุ้มกว่านะฮะเอามาเปิดสัตว์เทพลุงนะเอ้ยสัตว์เทพทองขออภัยด้วยสัตว์เทพทองมาเปิดให้มัน ดาวตันก่อน พลังลบจะได้ไปไกลๆจะได้ไปเยอะๆนะฮะส่วนตำลึงทองเนี่ยมันสามารถหาได้จากกิจรายวันอยู่แล้วนะฮะแต่มาแล้วแต่คนนะถ้าเกิดว่า คนไหนที่แบบว่าตำลึงทองมันขาดอะไรเงี้ยก็เอาตำลึงทองก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมเนาะผมจะเลือกอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์เติมเกมของเรานะสำหรับ Powerpay นั่นเองเนาะเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าไปถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะฮะใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยพลังลบของเราก็อยู่ที่ 980,000 ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขาดอีกประมาณ 20,000 ล้านเนี่ยก็จะขึ้น1ล้านล้านแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ใกล้จะถึงเป้าหมายของเราแล้วเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม